สวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิ่งว่าผู้นะครับใส่เข่าขุนนะครับ อยู่ที่ ตำบลคำพวนนะครับอำเภอวังม่วงนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับเจ้าของเพื่อนนะครับผม สอบถามให้นะครับว่า จักโตนะครับ ราคาจักบาทนะครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ให้
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่น <laughs> ชื่อโอนครับ
ชื่อเล่นครับ ชื่อเล่นกันนะครับ พี่โอน
ครับ
ครับผม พี่ มีกี่ตัวครับพี่
อ๋อชุดนี้มี18ตัวครับ
18ตัวนะครับ เป็นวัวผู้ทั้งหมดเลย
ตัวผู้ทั้งหมดครับ
ไซส์เข้าขุนไหมครับพี่
ก็เข้าขุนนะครับ
อ๋อถ้าไซส์นี้ถ้าขุนแล้วเต็มที่จะได้กี่กิโลครับ
ก็ประมาณอยู่ที่400กว่าแหละครับ
400กว่านะครับ
ปลาย400ไปปลาย
ปลายๆนะครับ ประมาณ400ปลายๆ ก็น่าจะพร้อมเข้าขุนได้เลยนะครับ
ครับ
ไซส์นี้นะครับ เป็นลูกผสมบราห์มันทั้งหมดเลยไหมพี่
ลูกสมมามั่นครับ
อ๋อ วัวประมาณกี่เดือนครับพี่
2 ปีแล้วครับ
อายุประมาณ2 ปีนะครับ
<coughs> ประมาณ 2 ปีแล้วครับ
ก็คือไล่ๆกันหมดเลยไหมครับ อายุ
เขาไล่ๆกันนะครับ
อ๋อ ไปนะครับพี่เดี๋ยวพี่พาเดินดูวัวหน่อยครับ
ครับ
พา มาเบิ่งนะครับ ลักษณะ รวมๆนะครับ พี่น้อง แต่ว่า เนื้อหนังดีนะครับงัว สุขภาพดีนะครับ อ๋อ ออกแดดก็ได้พี่ โอเคครับ พี่ได้ทำไอ้วัคซีนได้ฉีดยาอะไรไปยังครับ
ทำแล้วตอนเอามาลงครับ
อ๋อ พี่ฉีดยาอะไรไปบ้างครับ
ก็มี ยา ถ่ายพยาธิกับบำรุงอะครับ
อ๋อยาถ่ายพยาธิยาบำรุงนะครับ กะ ง่วกะผิวพรรณดีนะครับ
ครับ
แข็งแรงนะครับ ลักษณะแข็งแรงนะครับ ผมพายางเบิ้งนะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นลูกผสม ไทยแดงนะครับ ตัวนี้ ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ติดลูกกระทบ นะครับ ติดลูกกระทบจักหน่อยนะครับ นี่ก็ ลูกกระทบบามันนะครับส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็น ลูกผสมบามันนะครับนะ ลูกผสมบามันนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ว่ากะใส่2 ขวบนะครับพี่น้องประมาณ2 ขวบ หนาดีนะครับพี่น้อง หนา ผู้ใดหาเขาคุ้นก็ น่าจะ พอดีขั้นรถนะครับผมแล้วก็พร้อมเขาคุ้นได้เลยนะครับ18 ตัวก็ประมาณรถ6 ล้อหนึ่งพอดีไหมพี่
ครับพอดีครับ
ประมาณ6 ล้อนะครับ วัวนี่พี่จับมาจากแถวไหนครับพี่
ก็ หาแถวนี้แหละครับจับแถว
อ๋อ
ฝูงเข้ามา
จับรวมๆมาไว้นะครับ
ครับ
ถ้าไปขุนก็น่าจะประมาณ 3-4 เดือนนะพี่
ครับ
ที่เขาเข้าขุนกันนะครับ ไปขุนต่ออีกนะครับพี่น้องประมาณ เต็มที่ก็4 เดือนนะครับ อันนี้พี่ได้เลี้ยงไงครับเป็นธรรมชาติหรือว่ามีหัวอาหารมีอะไรเสริมไหมครับ
ก็ช่วงนี้ เน้นฟางกับหญ้าในเปียเสริมหน่อยๆ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ค่อยได้ปล่อยทุ่ง มันแห้งแล้วครับ
ครับ ก็ หญ้าเนเปียนะครับมาสับ
ครับ
ให้กินนะครับ ก็ถือว่าเป็นหญ้าที่โปรตีนสูงนะครับ แต่สุขภาพวัวนี่ ดีนะครับเนี่ย ลักษณะผิวพรรณนะครับถือว่าดีนะครับพี่น้อง เรื่องโรคก็
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ การเลี้ยงนี้ตั้งแต่จับมานี่เราเลือกยังไงครับพี่การไปเลือกดู
ก็ดู แข้งขาดู เอาตัวสูงๆลอยๆหน่อย
อ๋อ ยังไงครับมันจะไปขุนได้เยอะเหรอครับ
มันก็แล้วแต่บางคนอ่ะบางคนก็ว่าชอบวัวลอย
ครับ ก็
เราก็ไปก็จับมารวมๆกันนี่แหละครับ
ครับ ก็หาดูที่ลักษณะโครงสร้างดีๆนะครับเนื้อหนังดีๆนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะจุเนื้อได้เยอะๆนะครับ ที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะๆนะครับเวลาไปขุนนะครับ น้ำหนักก็จะได้เยอะนะครับ ก็มีตลอดไหมพี่ถ้าขายออกไปก็มีชุดใหม่มาตลอดนะครับ
มี ครับลงไว้ตลอด
ก็ประมาณเท่านี้เลยใช่ไหมครับ
แต่ถ้าหน้าฝนจะเยอะกว่านี้หน่อยประมาณ30ตัว เพราะช่วงนี้หน้าแล้งเลยไม่ค่อยได้ลงเยอะครับ
อ๋อ ก็หญ้าไม่ค่อยจะมีนะครับ
ครับ
พื้นที่นะครับพี่น้องมันแห้งแล้งมัน ถ้าอาหารหญ้าไม่พอมันก็จะลำบากนะครับในการเลี้ยง ราคานี่พี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ร้องไว้31,000นะครับ
31,000นะครับก็คือเหมายกไปเลยนะครับ
ยกครับ
31,000นะครับ เอาเดี๋ยวเบอร์โทรครับพี่เดี๋ยวขอเบอร์โทรไว้
061
061
432
432
6912ครับ
6912นะครับพี่โอน
ครับ
นะครับ ก็ใครสนใจนะครับวัวไซส์เข้าขุนนะครับ18ตัวนะครับพี่น้องอายุ2ปีนะครับ โดยรวมนะครับ น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ300อะครับ
ประมาณ300 200ไปปลาย300นะครับ
ครับ
ก็เฉลี่ยก็น่าจะแบบ2ไปปลายนะครับ โดยรวมนะครับ ก็เข้ามาดูนะครับพี่น้อง ก็อยู่ที่ท้ายเขื่อนนะครับผม ท้ายเขื่อนป่าสักนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ โทรเข้ามานะครับพี่น้องแล้วก็ สอบถามติดต่อกันนะครับแล้วก็มาดูวัวแล้วก็ค่อยต่อรองกันนะพี่นะ
ครับมาดูก่อน
ต่อรองได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาวนเบิ่งอีกจักรอบนะครับ เพื่อตัดสินใจนะครับพี่น้อง <laughs> ก็ถือว่า ราคาก็ น่าจะ กลางๆนะพี่น้องกับบ่ถือว่าแพงนะครับ ครับผู้ไปต่อกับไปต่อได้นะครับพี่น้อง นี่นะครับเนื้อหนัง <laughs> งัวปลอดโรคนะครับงัวแข็งแรงนะครับ สวยนะครับพี่น้อง บ่ต้องไปเลาะหาเทียละโตสองโตนะครับเปลืองค่าน้ำมันนะครับ มาบ่งเดียวจบเลยนะครับพี่น้องยกใส่รถหกล้อไปเลย ราคากับใครมาต่อรองกันเอานะครับหน้าคอก เดี๋ยวเบิ่งฟังนี่นะครับพี่น้อง ใส่ไล่ๆกันเบิดเลยนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ เป็นอาชีพนะครับ เอางัวเขาคัดงัวมานะครับ เรื่องสายตาเรื่องคัดงัวเพิ่นก็สิ เก่งนะครับ พี่น้อง ใส่ไล่ๆกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการเฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ